พระปิดตาเมฆพัตรนะครับ พิมพ์หูกระต่ายท้องตื้น
ครับ
เขาจะมีท้องลึกท้องตื้นหลวงหลวงปู่จันทร์วัดบ้านยาง
ครับ
หลวงปู่จันทร์วัดบ้านยางเนี่ยจริงๆแล้วหลวงปู่จันทร์เนี่ยอยู่อยู่ที่จังหวัดราชบุรีไอ้วัดบ้านยางอยู่ราชบุรีนะ
ครับ
แต่พอเขาเปลี่ยนเขตการปกครองเนี่ยก็เลยกินมาเป็นอยู่เป็นอยู่นครปฐม
เพชรบุรี นครปฐมอ๋อบ้านยางอ่า
อ่าเป็นอยู่นครปฐม ใช่เขาเลยคิดแล้วเขาเลยปัจจุบันเนี้ยเขาจัดเป็นพระเครื่องนครปฐมปู่จันทร์วัดบ้านยางเป็นศิษย์หลวงปู่ดีนะแต่หลวงพระปู่ปู่จันทร์เนี่ยแพง
ครับ
นะครับเนื้อเมฆกับเมฆพัดเนี่ย เนื้อเมฆพัดเนี่ยเป็นเป็นเนื้อที่ทำยากนะเป็นการเล่นแร่แปรธาตุนะครับก็คือหุงเขาเรียกว่าหุงเมฆพัดนำเอาทองแดงแล้วก็ นำเอาทองแดงดีบุกพวกนี้
ครับ
มาหุงแล้วก็สาดกำมะถัน
อืม
สาดกำมะถันเข้าไปนะครับแล้วก็หล่อจนเป็นเนื้อเมฆพัดแล้วก็มาเท
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเมฆพัดเก่ากับเมฆพัดใหม่อ่ะ
คนละเรื่องนะ
มันดูกันได้นะครับมันดูกันได้มันดูกันรู้
ครับ แต่อย่างเดียวเลยนะ
นะครับอ่า
ห้ามหล่นเด็ดขาด
หล่นแตก
จบนะ
หล่นแตก
เป็นวัตถุที่แข็งแต่เปราะ
ครับแข็งแต่ปอก
แข็งแต่เปราะนะฮะนะครับอันนี้ปู่จันนะครับเป็นหนึ่งในเบญจภาคีเมฆพัดเมืองไทยนะปิดตาเมฆพัดเมืองไทย หายากนะครับ คือที่เช่าก็เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ย
ชอบมาก
องค์เนี้ย <laughs> คือดูไม่เอาตรงนะพี่ ดูเป็น แต่กลัวคนดูไม่เหมือนเรา
อ่าใช่
เบื้องต้นของพระปิดตาเนี่ยนะครับเพราะคนดูไม่เหมือนเราเงินมันจะหายแต่องค์เนี้ยขอแบ่งอาจารย์
ครับ
อันเนี้ยเป็นสมบัติตกทอดมาจากรุ่นปู่อาจารย์รุ่นพ่ออาจารย์
รุ่นสู่รุ่น
จริงๆเขาไม่ได้แบ่งให้กันหรอกแต่ขอเขามานาน
ครับ
นะครับแล้วเรามั่นใจในที่มาว่าแท้แน่นอนแล้วก็นำมาให้สายตรงหลายๆท่านดูเนี่ยท่านบอกองค์นี้แท้ไม่มีปัญหาสบายใจได้แล้วก็ไปประกวดงานประกวดเนี่ยได้ที่หนึ่งมานะครับเป็นพระที่หายากนะแบบครบสูตร ครบสูตรนะครับนี่ แล้วแต่ผมชอบดูเนื้อแต่ผมเปิดอ่ากล้องให้ดู นะครับนี่ เห็นปะ คือจานเนี่ยจานเนี่ยครบสูตรนะครับ
โอ้จานเต็มองค์นะ
จานมีหมดนี่จานที่ท้อง เห็นไหม จะมีจานที่ท้อง อ่านี่จานที่ท้องจานที่มือมีมือเนี่ยมีจานทุกทุกทุกองค์นะ
ครับ
ทุกส่วนเนี่ยมือ เห็นป่ะแม่งดุแท้แน่นอน จานพิ้วๆเนี่ย อ่าเห็นไหม นี่จาน แล้วก็มือด้านนี้มือด้านนี้ก็มีจาน
ครับ
เห็นป่ะมือด้านนี้ก็มีจานเห็นไหมนี่ด้านนี้ก็มีจาน ด้านหลังก็มีจานเห็นไหม เนี่ย
พี่พงศักดิ์สวัสดีครับ
อ่าเนี่ยจานนะครับ คือองค์เนี้ยพระองค์เนี้ยครบสูตรดูง่ายนะครับแล้วรอยตะบงตะไบเนี่ยชัดเจน นะครับนี่แล้วก็รอยจานตรงมือนี้ ตรงหัวก็มีนะ นี่หัวก็มีจาน เห็นป่ะ นี่หัวก็มีจาน วัดบ้านยาง
ครับ
นะครับตรงก้น นี่ ก้นก็มีนะเห็นปะ นี่เหมือนแผ่วๆอ่ะ อ่า แล้วดูรอยตะไบดิ รอยตะไบเก็บงานเนี่ย คือถ้าพี่ดูองค์นี้ได้นะ เพื่อนๆมันต่อยอดดูห้วยจระเข้ได้เลยนะ
ครับ
เนี่ยต่อยอดดูวัดห้วยจระเข้ได้เลย
อันนี้ของแพงด้วย
อันนั้นองค์เป็นล้านนะครับ อ่านี่ฮะ นี่อันนี้ปิดตานะครับปิดตาหลวงปู่จันทร์วัดบ้านยาง หนึ่งในพระปิดตาเมฆพัตรของเมืองไทยที่
ยอดนิยม
ยอดนิยมที่สุดแล้วนะครับหายากนะครับอ่า มีแต่พระหา